สวัสดีครับ วันนี้อยู่ใน อี พี ที่สองนะครับ ด้านบนมันมีตัวมาบุกบ้านผมอ่ะ ผมต้องลงมา เราต้องการตัวอัลฟาทัวเมีย เดี๋ยวผมขึ้นไปดูก่อนว่าเราขาดอะไรบ้าง แต่ผมเจอแล้วโดโดทัวเมีย กีลิงไดไดโมนิกมันอยู่ฝั่งนั้นอะอ่ะเออเรามีหอกพิษนี่หว่าเรายังไม่เคยใช้เลย เลือดมันน้อย มีแต่ขี้ นี้นี่ไงอัลฟาอยากลอง อยากลองเอาสองนัดล่วง ลองดู เฮ้ยหนึ่งพันก็ล่วงว่ะ หมู หมู ตอกซิกล่ะ ล่วง ล่วงหมด ตอนผมมาดูครั้งแรกมันมีนกด้วยนะ นกอัลฟา นกมันอยู่ไหน แมงมุม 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 เออ แมงมุม นกไปไหนวะ ฟาโดโด อ๋อนี่ไง อ๋อ ล่วงอยู่นี่ เพจภู เอ้ย ได้เลย อ่ะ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 เอ๊ะ บวกดูดิ อ้าว บวกไม่ได้อ่ะ ไม่กินเนื้อด้วย อยู่นี่แหละ เดี๋ยวมา ไอ้ลิงมันเฝ้าทางเข้าอยู่นะตอนแรกอะ คิดตินมีไหม ต้องไปดูที่บ้าน นั่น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  นกมันชื่ออะไรแล้ววะ อ๋อ ใช่เหรอ น่ากลัวจริงๆ ว่าหนัง ทินใยปื้ดโอเค ไม่มีเลยอ่ะ หนัง ว่ามีอยู่ เอ้ย ผามันโล่งไปแล้วว่ะ เอาเรื่อง น่าจะย้าย ย้ายลงไปอยู่ด้านล่างแล้ว รู้สึกไอไฟเบอร์สองร้อยกว่า หนังก็ไม่พอ ไปดิ ตามล่ากัน อัลฟาปะมึงอะ เอเปกอะ โอ้โหย เฮ้ย โอ้โหย ไม่ได้เกิด เอเปก อัลฟา เฮ้ย ตายอีกแล้ว จะเยอะขนาดนั้นวะ โดนลูกหลงก็ตาย วิ่งเร็วไป แล้วค่อยมาเก็บของอ่ะ อ๋อ มันเฝ้าอย่างนั้นเราจะเก็บยังไงวะ ฟาร์มเนื้อไม่ได้อ่ะ ยังอยู่อะดิ เดี๋ยวมันโดน เดี๋ยวมันโดน ยังไงเราก็ต้องไปเก็บของว่ะ เสี่ยงดูเว้ย ตัก ไปดิ ไปไปไป ไปจากตรงนี้เลย เออ จะทิ้ง จะทิ้งครับ จะทิ้ง หนักอะไรวะ ขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว เกือบตายอีกแล้ว แค่จะหาหนังอัลฟาแล้วเนี่ย โอ้โห เซเลสเชียล โอ้โห โกลเด้น บังว่ะ โกลเด้นโคตรเยอะ เป็นอะไรวะ ไปเอาดิ เอาดิ เอาดิ เฮ้ย มันจะสวน นั่นอะไร มาบักอะไรตรงนี้วะ อัลฟา อัลฟา มีอะไรไหม ฟาอัลฟา เราว่าเราต้องไปที่ไหนสักที่อ่ะ เราต้องไปอ่ะ นี่ไงอัลฟา การสองร้อยกว่า นี่เขาอัลฟา โอ้ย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  นี่ตัวอ้าวนี่นี่อัลฟาอัลฟา โอ้โหย อัลฟาอัลฟา พอยัง พอยังวะ เฮ้ยสลบ เป็นไรอ่ะ อ๋อน่าจะโดนตัวนั้นแน่ ตื่นตื่นตื่น โอ้ย เลเวลเพิ่มอะไรนักหนา เอาไม่ได้หนังอัลฟา นกแก้ว เอ้า จ้าเอสวัสดีครับ เต่าเต่า โอเคพอแล้ว Let's go Let's go ไปครับไปครับ ตัวอะไรอ่ะ มามามา ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เอ๊ะยังไม่พออ่ะ โอเคเดี๋ยวผมไปหาแป๊บนึง โอเคน่าจะพอแล้วมั้ง ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่าโอเคขาดไฟเบอร์ โอเคได้แล้ว อย่างหนัก อย่าบอกว่ายังไม่ได้ โอเค ได้หนักๆว่ะ อืม เก็บไว้ เก็บไว้ โดดน้ำลงมา ปุ๊บ ยังอยู่ไหม เอ้ ส่งไว้ด้านล่าง ต่อไปก็ element ใช่ไหม อ่า อ่า มี ก็ขาดเบอร์รี่ ขาดเบอร์รี่ เบอร์รี่ ลงมาด้านล่างเลยครับ อ้าว ทำไมไปอยู่นั่นน่ะ ฟาร์ม ฟาร์มมา ฟาร์มมา เออ เมื่อกี้เอามาปะเนี่ย มันชื่ออะไรนะ ลืมเอามาค่ะ หรือเอามาแล้วแต่ไม่ติด อ้าว อยู่ไหน อ๋อ พาทัวร์จริงๆ มันอยู่ที่เลขหก อ่า แล้วก็ คลิปเบิล ได้หนึ่งเองอ่ะ เออ เราไปจับมันเลย เราต้องเอายาฮิวมาด้วย โอเคฮะ รอตอนเช้า โอเค เช้าแล้ว เดินทาง ส่วนมากจะเป็นนกนะพวกนั้นอะ นกแก้ว นี่ปะ ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ นกแก้วแบบไหนวะ นี่ปะ เออ เพศเมียด้วย ปึ๊บ เฮ้ย ต่อสู้เหรอ อย่ามานี่เด้อ ไม่โดน โอ้ย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ที่มันตำมันเลย อ้าว แรงจัด มังกรไปไหนแล้ว น่ากลัวว่ะ เลือดเท่าไหร่วะ เฮ้ย มันมาว่ะ เฮ้ย เออ มันจะสลบแล้ว จะสลบแล้ว เอาดิ เอาดิ สลบดิ สลบดิ สลบที่ไหน ไม่แม่นเลยวะ โอ้ย มันบินไกลอ่ะ น่ากลัว โอ้ย โดนสลบอีก ตำโดนพวกเองอ่ะ เฮ้ย เกิด เออ เกิดมา โดนอะไรตีเล็ก ไป เอามาคอน เลือดเยอะๆเลย ไม่โดนหรอวะ ว่าผมต้องจัดบังกรอะ นี่ทีเดียวเลย เฮ้ยแถวนี้มัน สรุปไปเต็มหมดเลยอะ ยิงยากจังวะ ยังไม่โดน นี่นี่นี่ โดนหน่อยเออ <laughs> เฮ้ยทำไมกากขนาดนี้วะ ไม่โดน ไม่โดน โดน บินไปไหนอะ เออบินไปไหน เออเขาบินไปไหน อ้าว นกแก้วบินไปไหน เนี่ย อ้าวสลบไปดิ เคเค เค อะไร เอ๊ะ ใช่นี่ว่ะสีดำนี่ อะไรวะ ปิดทัวร์ โอ้ โอเคเดี๋ยวผมไปหาก่อน โอเคครับตอนนี้เจอแล้ว ค่าสลบ หนึ่งหมื่นอ้าวอะไรของมึงเนี่ยอะไรของมึง อะไรวะ อะไรวะ หนังติ๊กเอาออกไป ได้ไหม หาอะไรได้บ้าง อะไรวะ ไฟฟ้าช็อต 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 ไฟฟ้าช็อตด้านนี้ เอาไม่โดน เอาไปไหนแล้ว นั้น ธรรมดา เอาเอาเอา เอาเอา เฮ้ย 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 เอ้ย อืม อืม อ้าว ตายได้ยังไง ตายกี่รอบแล้ววะเนี่ย โอเคครับกลับมาแล้ว นี่ทำอะไรอ่ะ มันยังอยู่ปะ อยู่วะ เก็บศพยังไง ปาบ ได้ต้องได้ โดน โดน ยิงยากจังวะ เอ้า เอ้ย อ่า ปิดเหรอ ปิดเหรอ ไอ้โบลามล็อกอยู่ปะ ใหญ่พืช ตบผมเหรอ เมื่อไหร่มันจะสลบวะ นี้เราต้องได้มัน อืม ตัวเดียวตายเป็นสิบรอบ อืมอืม อ้าวไม่โดนแล้ว เออมันหนีแล้วมันหนีแล้ว โอ้ยติด อ้าวไปไหนอะ โอเคเจอแล้ว หาตรงนั้นตั้งนาน ไปเลย เออ มันมีที่ขี่ด้วยอ่ะ อิเล็กทริกไม่ใช่อ่ะ ปาโล โอเคเหล็ก จัดไป ลองดูดิ มันไม่ทำเราเลย โอเคครับ อี พี นี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ บาย